มาทานตำถั่วกับปาลิดานะคะ แซ่บๆ วันนี้ทานกับหอยแมลงภู่ อันนี้เราแกะทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมทานได้เลยอย่างสะดวกสบาย นะคะ ผักเราก็จะมีเนี่ย ฝักกระถิน เม็ดกระถินเนาะ ถั่วงอก ปลาหมึกนิดหน่อย กะหล่ำปลี ข้าวเหนียวอันนี้วันนี้ปั้นเดียวพอ ปั้นเดียวพอ น้ำดื่มอุทัยทิพย์ <laughs> วันนี้จะออกแนวผัก ปลาหมึกเนี่ยเอามาใส่ไมโครเวฟอร่อย อืม กระถิน ใส่ปากเลย ถ้าเราจะต้องเตรียมอาหารให้ใครกินเนี่ย เขาต้องพูดนี่ แกะตัดหนวด อันไหนเป็นดินก็ทิ้งไปเลย เตรียมไว้เลย เราเป็นผู้หญิงอะเนาะ อืม คิดว่าทำแบบนี้ ถ้ามีสามีดีๆนี่สามีรักตายเลย เขาคงไม่ทิ้งเราไปอยู่กับคนอื่นเนาะ แต่ก็อย่ามัวแต่ทำอาหารอร่อย ทำอาหารดีอย่างเดียว <laughs> ต้องปรนนิบัติพัดวีเขาอย่างดีด้วย ต้องสมดุลเนาะ ธุรกิจเราก็ต้องทำ เงินเราก็ต้องช่วยกันหา สังคมเราก็เข้า อืม เกิดมา เกิดมาเป็นผู้หญิงนี่ ต้องทั้ง บู๊ทั้งบุญเนาะ อาหารเราก็ต้องทำ นอกจากอร่อยแล้วต้องทำเร็วด้วย เพราะเวลาคนหิวเนี่ยมัน รอไม่ได้ นอกจากทำอาหาร อร่อย ทำได้หลากหลาย ในงบประมาณที่ราคาถูก ต้องทำเร็ว แล้วก็ต้อง ก็ต้องเก็บล้างบ้านเรือนให้สะอาด โอ้ย อยู่คนเดียวเด้อพี่น้อง อยู่คนเดียวเด้อ เอาเวลา เอาเวลาไปทำให้พ่อแม่เรากินดีกว่า <laughs> ว่าไปเรื่อย ว่าไปเรื่อย อันนี้มันเหมือนกินไปบ่นไปไหมเนี่ย ไม่ได้บ่นนะ ชอบจังเลยปลาหมึกอ่ะ เอามาใส่ไมโครเวฟนะ ปลาหมึกจะอร่อยใส่ไมโครเวฟ เอ้ย ข้างนอกเสียงดังแล้ว เดี๋ยว กินต่อ ขอบคุณมากนะคะที่มาเยี่ยมชม Thanks so much. Bye bye.